ไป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  ไป ไปนี่ครับจานบอยรอเล่นกิน แซมนะครับมานี่ ไป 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 เอาดิละครับ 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 นี่แหละครับ นี่แหละครับ สวัสดีครับพี่น้องพอพ่อรอเล่นกินที่เราผม วันนี้ครับลอยกระทงนะครับอำเภอโพไซนะครับก็จะมีการแข่งขันบั้งไฟดอกนะครับ พี่น้องเกณฑ์ปีนี้นะครับก็คือความยาวไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลางบั้งนะครับ ไม่เกินห้านิ้วนะครับ รอเล่นกินเดี๋ยวบั้งไฟของครูบาอาจารย์มานะครับวันนี้ผมนั่นเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องนะครับ มาทานให้เขานะครับ การจะจุดนะครับ จะมีสองค่ายนะครับ เป็นค่ายกระลึงกับผู้ยาดำนะครับวันนี้ ของ ผู้ขามหนึ่งกับมาบังหนึ่งนะครับบังไฟทั้งเบิดมือหกบังนะครับ พี่น้องโอเคครับผมไปรุ่นไปชมไปเชียร์น้ำกันนะครับ งานลอยกระทง อำเภอโพไซนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับมือนี้นะครับ พี่น้องมาทานครับผม ไปรุ่นน้ำกันครับมาลอยเล่นกินจะเป็นยังไงปีนี้นะครับโอเคครับผม ไปเลยครับพี่น้องมาทาน
จุดเลย
โอเคผ่านครับ
เอาละครับถ้าผ่านแล้วนำไปจุดเลยนะครับ
เดี๋ยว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 กะที่เดี๋ยวกัน โอเคครับพี่น้องตอนนี้เขากำลังเช็คบังไฟก่อนนะครับโอ้ยคือต่อที่เจ้าลายเส้นแต่ว่า
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
มาแต่ไหนครับ
บั้งไฟแต่ละค่ายนะครับ
หลอดแดนสามสั่งรถเดิมสั่งรถเดิม
เออครับแจ้งความประสงค์แล้วถ้าพร้อมก็
สั่งรถเดิม
นำไปจุดเลยนะครับ
เก้าสิบสามครับ
เพื่อไม่การเป็นการเสียเวลานะครับ
คือว่าลงทะเบียน
ขอหน้ากว้างครับ
ซ่อนแต่ผู้สาวนี่แล้ว
ลงพื้นเลยครับ
ไล่สดเทศบาลครับผม
อ่าทีมงานได้พอมาแจกนะครับเด้อมาแจกนะ
อ้าว มาแจ้งนะครับทีมงานใจพร้อมนะครับ
ฮะ
ผ่านครับ
ช่องยังครับ
บ่าวโพไซครับ
เฮ้ยบ้าพูดสิ
ผ่านผ่านครับเส้นสื่อครับ
มาทานบ่
อันลงซื้อให้น้ำเนี่ยจะซื้อไผ
ซื้อซื้อน้ำ
เออ ว้าวโอเคครับผมพี่น้องหลังจากเช็คบังไฟนะครับ ความใหญ่เกินพี่น้องนี่เด้หามิน มาทาน นะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี เอาตั้งแต่แก้วครับพี่น้อง มากวางแน่มากวางแน่
สุดใจ
มาทานมาจ้ะ มาทาน มาทาน นี่ครับ
ผู้ใหญ่บ้านมัน
นี่ครับพี่น้องกติกาแต่ละปีมันก็จะเคลื่อนไปนะครับ แต่เราก็ต้องเฮ็ดตามกฎกติกานะครับ เกิดเป็นชาวไทยต้องรักษากฎหมายและกฎกติกานะครับ สังคมจังสิเป็นสุขนะครับพี่น้อง
อย่าเป็นเหมือนลุงบางคน
เออ จานม่อนกำลังทำงานครับตอนนี้โอ้ยรอเล่นกินเฮาบ่ได้ลงสนามซ้ำนะครับมากก็ได้
เอาละครับ
ต้องแก้ไขบังไฟนะครับนี่
สร้างสมบัติไปครับ กองด้วยกันนะครับตอนนี้คณะกรรมการหิวข้าวแล้ว
ทางนั้นก็แก้ครับย่ามแดงแห้งบ้างบางใหญ่นึงแห้งได้แก้ใหญ่บ่
เอาเข่ามาส่งแนว
อ่าครับเพิ่นเสียมเก่าเสียมเก่าดอกสร้างอบนะครับพี่กายเนาะ
คนมาท่านกินเข่าอยู่
อย่าอย่าอย่าซอคอ เออเน็กเน็กเอาตั้งแต่ปลายใหม่
โอ้ย
เพราะว่าตอนนี้นะครับ พี่น้อง
ว่าเดียวสั่ง
เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ จากรอบรอบนอกบั้งนะครับ ตรงนี้ได้หามิลหา
โอ้ย
หาเส้นนะหานิ้วนะครับ โอ้ยผมก็
ไปมันพอเข้าว่าสิได้ไป
มาทาน
คือว่า จะหัวหน้าเลขไปนั่นเถอะ
ผมเลยสอนน้ำบังไฟครับ ปีใดก็ได้พี่น้องเอ้ยนะครับ
เอาละครับเอฟพี
กูสอนมึงไปอะไรพี่บ่
จุด นะครับ ขอความกรุณานะครับขอความกรุณานิดหนึ่งนะครับ
โอ้ย
เอา
บ่เห็นเว้ย
เข้าสู่จังหวะแรกๆนะครับ
อย่าเป่าเด้อ ให้มันได้จักสี่เมตรขึ้น้ไปก่อน
ตอนนี้โอ ย สวยเลยเลยเอฟซีกันอาจารย์
ไปไป ไปผู้เดียวอย่าง
ปีนี้เอาบั้งไฟดอกไว้พี่น้องเบิ่งครับบ่มีการประกวดนางงาม
รอเล่นกินหนึงกันบ่ ฮะ
มาเบิ่งบั้งไฟงามครับ
บอกว่าเราเลยกินสอง
เข้าสู่จังหวะแรกๆนะครับดอกสวยนะครับดอก
เอาเลยครับบ้านนี้เอาเลย
ไปแต่ละเมียด
ดังมาก แต่ว่าผมก็ไปเองนะครับบรรยายกับตามท้องเรื่องนะครับแต่ว่าคณะกรรมการเพิ่น
มีดครบได้เลยพอ
เออ
จังไหนบ่ฮู้นะครับ
อ้าว
อ้าวแรกๆนะครับ
ใส่ได้ครับ
มึงอ่ะ
แรกๆเข้าสู่จังหวะแรกๆไปเลยขึ้นทางนะครับ ดันสู่ได้ไหม
ไป
พอไปเสีย
ไป
สู้สู้
เอายางไปบ้านละลุงทะเบียนเราเอาไฟเอาไปก่อนเอาไปปิด
ดันหน้าไป
ความสูงเพิ่มขึ้นไปครับ
อ้าวเพิ่มจังหวะขึ้นเข้าสู่จังหวะแรกสอง ดันสู่
ทาน
ยังมาทันหัวเสาทุก
ครับผม ก่อนอื่นขอพายเบิ่งเอพีมอเตอร์นะครับเด้อ
เอาเลยครับบัดนี้
อ้าว ได้ก็ได้ได้ก็ได้
อ่า
เสียงได้ก็เสียง
ครับผมอันนี้เป็นของสร้างนั่นนะครับผมสร้างสนัน เอสพีมอเตอร์
ผมบอกแล้วกับผมเสียเนี่ยมันเป็นแนวสร้าง ผมบอกว่าขอเสียง
โอ้ ย ขอเสียงมันได้เสียงอีหลีเว้ย
ขอเสียง
โอ้ยเสียดายพี่น้อง
โอ้ยอย่ามาโทษกันนะตัวนี้
เฉียดหลุด
ครับครับ
เฮ้ยอย่ามาโทษผมนะผมบอกไม่ใช่นะนะ เอาอะไรขอเสียงนะ
โอ้ยตีเถื่อนไม่เอาไหนหอยยังเนี่ย
นี่หยัง เป็นไรครับอาจารย์
เสียหน้าหอยตีเถื่อนครับมาทานพี่น้องพี่น้องบวก
ไปแน่น้อยครับแนวนี้ก็ได้
โอ้ย
อ้าวบังต่อไปครับบังต่อไป
ทีมงานที่พร้อมแล้ว
ครับผมพี่น้องหลังจากแก้ไขบั้งไฟนะครับเดี๋ยวมากองหน่วยการเพื่อตรวจสอบอีกรอบนึงนะครับ
ทดสอบทดสอบครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทั้งหน้านะครับขอให้
คณะคณะคณะกรรมการครับ
ขอความกรุณานั่งลงนะครับนะ
คณะกรรมการครับ
ขอความกรุณานั่งลงนะครับ
เบ้ายังก็เบ้ายังก่อนนี่เบ้าผู้ใส่วะ
ชม
เอามาตรฐานครับ
ผมจะบอกนะครับ
เอา
นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นการ
รอเล่นกินซองลูกพี่
คณะกรรมการท่านนะครับเนาะ
แก่มาแล้วครับแก่มาแล้ว ครับได้แล้วสี่สี่มิลสี่นิ้วทำ
อ่ะ
ไม่ใช่เรา
วิชัยเรามา
ลูกพี่ลูกพี่วัดวัดให้ผมหน่อยผมแก่มาแล้ว
ชัยวิชัยนะครับวิชัยเรา
แก้ไข
ครับ
มา
ลงลงไหม
อ้าววิชัยเรามาครับขันพร้อมแล้วครับ
แก้ไขครับ แก้ไขครับ
ดำเนินการเลยครับ
ทีมงานครับทีมงาน
เดี๋ยวพี่น้อง
ทีมงานเลาะเล่นกิน
เป๊ะ ล้อเล่นกินล้อเล่นกินสอง
เราเล่นกินแก้ไขผ่านครับ
ครับ
แจ้งทีมงานด้วยนะครับ
อ้าววิชัยเรามาครับ
โอ้ยจานสายโอเคครับผมล้อเล่นกินเสนาหอยเอา
พร้อมแล้วจุด
เดินเครื่อง เอาไว้ปิดเอาไว้ปิดบ้างนี่เอาไว้ปิด
อ้าววิชัยเรามานะครับทีมงานเลาะเล่นกินตาพร้อมแล้ว
เอาไว้โฮมกัน
ถอยถอยในเรื่องครับบริบัติ
โอเคครับผมพี่น้อง
อย่าไว้วางใจครับของผมมวลมูนี่
อย่าไว้วางใจนะครับกับมือกับเกียร์
นี่ก็เป็นทีมงานของเราอีกบางหนึ่งนะครับลงในน้ำสังรถเดิมนะครับ
น้องเมียก็ว่างใจก็ได้นะครับ
บอกแล้ว
โอ้มีมีคนละ
แล้วขวด
เอาเดินครับเดินสอนแล้วนะครับ
อ่า
เร็ว
ไปได้ครับ
อาจารย์ครับขวดอะไรครับอาจารย์
ไปได้บอลแล้วนะครับ
แต่ว่าดอกหนาเลยแต่ว่าขวดหลายเว้ย
ควนกับสีทรงว่าเป็นหนาแน่อยู่
อันแนวมันสูงมีควนเบิดครับ
บอกมันหลายโพด
แล้วแต่นะครับเอา
ดอก
มือตะไลเนี่ยแช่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 
ดอกอย่างมุนแน่อยู่ครับตัวนี้
มานะครับ
ดอกใหญ่พอทั้งคืน
ต่อสู้จังหวะเล็บสอง
ดอกใหญ่ดอกยีอยู่ครับแต่ว่า
เล็บสองขึ้นได้
โอเคครับพี่น้องตัวนี้เป็นห้องสังรถเดิมนะครับของครูบาอาจารย์ค่ายกระลึงนะครับที่เอามาลงในโตแทนนะครับพี่น้อง
ดอกฟักไฟครับ
หน้าไป
มือครับดีครับมือครับมือครับโอเคดอกโอเคครับ
ดอกมุนหลายกว่า ควน อ้าว
เอาหน้าไป ทวง
ควนหนาครับ
ทวงมาทวง ดันงัด งัดขึ้น งัดงัดงัด งัดงัดงัด งัดขึ้นไป หน้าไป
ดอกสวยงามครับ
ครับเป็นของนายช่างกะทินะครับที่เฮ็ดมาเนาะพี่น้องเนาะ
ดอกสวยงาม
ได้ไปได้
ความสูง
โอ้ย
ไปได้ครับ
เอา เสียงเสียงได้ไหมเสียง
ความหนาของควันหลาย
เสียง เสียงได้ไหม เสียงได้ ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
ครับความรุนแรงนะครับพี่น้อง อยากกวนครบจังหน่อยครับผมมีปัญหา
อ่า เสียงได้ครับเสียงได้ทุ่มจังหวะเล็กได้บ่ ทุ่มจังหวะเล็กสามได้ปะครับ ทุ่มจังหวะได้บ่ยืดเยื้อบ่ ยืดเยื้อบ่ครับยืดเยื้อบ่
โอเคครับผมพี่น้องบั้งไฟเป็นขนาดเก้าสิบเส้นนะครับตัวนี้
อ่า เข้าสู่จังหวะสุดท้ายนะ
กำหนดเขาเมตรยี่สิบนะครับ
จะเริ่มเข้าสู่จังหวะสุดท้ายแล้วสามสองหนึ่ง
โอเคครับผมสองนาทีโอเคครับผมตัวนี้เป็นห้องสังรถเดิมนะครับของอาครูบาอาจารย์ข่ายกระลึงเฮานะครับที่เฮ็ดใหม่เนาะ ครับโอเคครับผมพี่น้องรอรุ่นบังต่อไปครับผม โอเคครับผม
อ้าว
อ่าถอยถอยได้พี่น้องเด้อ
โอ้ โอ้ถอยออกมาเนี่ย
บังนี้จากครูบาอาจารย์นะครับค่ายผู้ค้ามนะครับเฮ็ดมาฝากนะครับ
อ้าวจังหวะเล็กที่หนึ่งนะครับ
โอ้ได้พัก
รอเล่นกิน
ได้พักว่าพร้อมบานนี่เป็นตะอุ่นใจอยู่
รอเล่นกินนะครับเข้าสู่จังหวะเล็กแรกนะครับ ดอกอ้าว
ห่วย เอาเพิ่นหยอกกันซื้อดอก
โอ้มีมีสลับขาดอก
เอาได้ครับ
อ้าว
ได้ครับ
ไป
โอ้ยจักแนวได้ดูเว้ย
ได้ ไหว
เดินหยอกกันอยู่
ลีลาครับบังไฟลีลา
ต่อเนื่องอยู่นี่ ต่อเนื่องไงอยู่นี่ อ้าวรอเล่นกิน
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ต่อเนื่องไงอยู่
ยังหยอกหน่อยหยอกใหญ่อยู่
ได้มาแล้วครับอ้าว
เอา ชัดเจน
นี่ครับพี่น้อง
ไปแล้วครับไป
ผ่านเลยบัดนี้
ไฟกำลังติดทองครับผมเดินทาง
จังหวะเดียว
จังหวะเดียวเดียวได้เดียวไปเดียวได้เดียวไป
ใจใจหน่อย
หยอก
เดียวไป
เอ๊ะ
ยังมุนอยู่ครับ
ใจหน่อยแค่
เดียว
ไปครับบังไฟเดินไม่มีปัญหาครับผม
เทียครับเทีย
ไม่มีปัญหาครับผม ไม่มีปัญหาครับผม ไม่มีปัญหาครับผม
ใหญ่อยู่โอ้ถือมันหัน
ไม่มีปัญหาครับผม
ดัน
นี่ครับบังไฟกุดข้าวปุ้นครับพี่น้องครับผม
อยู่ ครับยัง
ใต้ผู้ขามอาจารย์ผมเอง มาในนามล้อเล่นเกณฑ์
อ่า
ดันเข้าไป
นี่ครับผมมาต้องห่วงพี่น้อง
โอ้เป็นไงครับ
ดัน
ประเภทดอกมาเลยครับ
ใหญ่ขึ้นมาแล้วใหญ่ขึ้นมาแล้ว
ดันครับดันดัน
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ มานี่แหละครับ มานี่แหละครับมานี่แหละครับ มานี่แหละครับ
เอา
มานี่แหละครับ
เอา
เอานี่แหละครับ
ดันครับดัน
เอาวะนะครับ เอาวะนะครับ
ยาวไป
นี่
ยาวไป
นี่แหละครับ
ยาว
เบิ่งเอาดอกครับพี่น้องตาบาดนี่
รอเล่นกิน
นี่ครับ
ดอกหนาครับแต่ดอก
ได้บ่ได้ได้ได้
ดอกหนาอยู่ครับแต่บ่ใหญ่ครับ
อ้าว
บ่ได้
นี่ครับ
ยัง
รอเล่นกิน
ยังฝึกขึ้นมาเป็นจังหวะจังหวะอยู่
เอา
โอเคครับ
เข้าสู่จังหวะสุดท้าย เข้าสู่จังหวะสุดท้าย
ยศยศยศน้ำพี่น้องยศน้ำ
จับโยน
เข้าสู่
โอเคครับผมสอง
โยนเลย
จังหวะสุดท้ายอีหลีบาน
นาที โอเคครับผมเดี๋ยวรอรุ่นบั้งที่สองครับพี่น้องครับผม
ไปอีกไปอีกครับใจว่างสง
ดอกที่
ดอกได้นะครับ
อ้าว
ดันสู้ได้
บางบางบานนี่
ดันสู้ได้ปะ
ความสูงเพิ่มระยะขึ้นเรื่อยๆ
สู้ได้ สู้ได้นะครับ
แต่ว่าความทรงทุ่มของดอกนี่บ่ปานใดครับอยากออกหางมาจอบแน่
ไปแล้ว งามไป
ความสวยงาม
งามไป
บ่ได้ปานใดครับพี่น้องมันสะท้อน โอ้นานว่าตัวขันดังเข่งๆ
ผมกำลังมาสิขอเสียงนะ
ตัวนี้เป็นของหลอดแดนสามนะครับนี่
หูน้อย
ทีมงานเอากันนะครับหลอดแดนสามนะครับเรียบร้อยดี มาตา
มันหูน้อย
นะครับ อย่าฝ่าออกไปเด้อผู้เฒ่าเด้อ
ป้าไปไปถอยครับถอยครับถอยครับ
มานะครับทีมงานทีมงานนะครับแก้ไขด่วนนะครับทีมงาน
ฮะ แม่
ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับหลอดแดนสามจะมาแก้มือใหม่นะครับ
โอ้ย
ปีนี้งานด่วนครับพี่น้องมองไฟได้ขนาดเก้าสิบเส้นนะครับ
หูน้อยนี่มันตี
โอ้โห
มันหูน้อยออกยากแน่แหละ
มาตรฐานเพิ่นเก้าสิบ นะครับ
มันโลบอก
มาตรฐานของเพิ่นเมตรยี่สิบนะครับ
การระบายบ่ทันนะครับ
เออ
การระบายบ่ทันนะครับ
ครับพี่น้องในเบื้องต้นนะครับ
ทีมงานต้องแก้ไขนะครับ
ขั้วสมศรีเนาะ อ่า โอเคครับครัวสมศรี
ตัวสมศรีนะครับต่อไป
อ่าครัวสมศรีครับ ให้เห็นหูสีใหญ่ๆด้วยครับเรื่องแบบนี้มันปิด มันปิดแห้งแตก เออมันหนีบ <laughs> อย่าเห็นหนีบละ
โอเคครับผม หลอดแดนสามเรียบร้อยดีนะครับ ระวังนะครับสากสุดท้ายปูก็มีเลย โอเคครับผมเรียบร้อยดีครับพี่น้อง เดี๋ยวรอชมบังต่อไปนะครับของเฮานะครับ เมื่อนี้เอาบังไฟเขามาประกวดหกบังนะครับพี่น้องจากค่าย
สิแม่นนั่นละ
เอาระวังนะเด้อครับเด้อ
ผู้ยาดำสามนะครับผู้ขามบังหนึ่งเป็นของรอเล่นกินหนึ่งนะครับหลักกา
อ้าว ว่าติดต่อหวานต่อยาปี
หลอดแดนสามสังรถเดิมนะครับเป็นของครูบาอาจารย์ค่ายกระลึงนะครับพี่น้อง
ปลาหมึกลูกที่กับไปจี้ได้ครับไฟดีครับ
โอเคครับผม
คักโกแกนปอต้น
เอาบังต่อไปครับบังต่อไป มันการผิดแต่ว่าเขายังทำการแข่งขันอยู่
อนุชาการช่างนะครับตัวนี้พี่น้องของครูบาอาจารย์ของเราเองนะครับ เสนาหอยเป็นคนจุด นั่งนี่เฮา โอเคครับผมเบิ้งความสว่างสวัยเรื่องร่องของดอกนะครับผม
ของไทยเนาะนี่
อนุชาเนาะตัวนี้นะ
อนุชา
ครับพี่น้อง
ทีมงานครับทีมงาน ทีมงานไทยนอนนี่เนาะ ผู้ยาดำ
เออผู้ยาดำผู้ยาดำเอา
โอ้ เอาดันได้ว่าผู้ยาดำ ได้ปะครับ
สว่างสดใสเรืองรองเดินไป
สีสันเขาตาเลย
นี่ละบังแซมครับพี่น้อง
เรื่องก็มีพอประมาณครับ ความชัดเจนของดอก
ขันเดินทางในร้อยเปอร์เซ็นต์บ่เหลือครับผมปีนี้นะครับ ไปครับไปเรื่อยๆนะครับ
อ้าว เป็นยังความสูง ความสูง
นี่ครับผม
ตัวนี้ก็สูสีกับธงเลยครับ
ได้ปะผู้ใหญ่ดำ ดันสู้ สู้ได้ปะผู้ใหญ่ดำ
อ้าว
ผู้ใหญ่ดำรีบขึ้นไป
อ้าว อ้าว
เอา
ได้บ่
ผู้ใหญ่ดำขอเสียงหน่อยแล้ว ขอเสียงผู้ใหญ่ดำเนี่ย รีบได้
ดูไหม
ผมบอกแล้วครับผม
โอ้ยมันดังฝืด
ผมบอกแล้วครับผมมาขอเสียงแนนบ้างได้บ้างนั่นเลย
โอเคครับผมพี่น้อง บังไฟเดินบอได้นะครับ
โอ้ยผมสิบ่เว้าแล้ว
สนามนี่อาถรรพ์ซะเหลือเกินนะครับ
อะไรเนี่ย
มายืนยืนตั้งขามันกันเลยตัว
ไม่ได้แล้วสู้แล้ว
บอ
เฮ้า
มือในมือในบังเขาจะไปไว้ใจมัน
ไม่ได้แล้วว่า
เฮ้าจุดแล้วเขามายืนอยู่ตั้งขากันเลยนั่นเลย
ขอความ อนุเคราะห์นะครับ ผู้ที่ยืนอยู่ตรงหน้า กรรมการนะครับขอ
โอเคครับพี่น้องถอยนะครับ
ขอความอนุเคราะห์นะครับขยับขยับออกมาหน่อยหนึ่งนะครับ เอาเพราะว่ามันเป็นบังสุดท้ายแล้ว
บ้างที่ไม่ซ้ออยู่หันบ่นี่
แม่น
เอา
โอเคครับผมพี่น้องบังสุดท้ายปิดงานของรอเล่นกินเอาเองนะครับเป็นบังที่สองนะครับ
โอ้ย ผู้ใหญ่แบงค์ สุดยอดเปอร์เซ็นต์เป็นมาได้
อาถ้าพร้อมแล้วนะครับ
ครูบาอาจารย์จัน
ทีมงานเลาะเล่นกินนะครับ ปิดท้ายด้วยคำคืนนี้ถ้าพร้อมแล้วขอให้ทีมงานเลาะเล่นกินเดินทางจงโชคดีสามสองหนึ่งจุด
ยับยับออกให้เด้อครับเด้อยับออกให้เด้อ เออกันไว้แน่
อ่ะจังหวะแรกๆนะจังหวะแรกๆเลาะเล่นกิน เลาะเล่นกิน
อาบางทุดท้ายอาจารย์เสี่ยงอยู่บ่เป็นสุข
รีดหูใส่แล้วครับรีดหูใส่แล้ว
ท่องนายกเทศมนตรีตำบลโพไซนะครับวิษณุสารจันทร์สดเดินทางมาแล้วเพื่อจะมอบรางวัลให้กับ
เอากระตามาเก็บเอาดอกครับบาทนี่เด้อ
พี่น้องนะครับอาจารย์บังไฟ ทุกวังนะครับที่เข้ามา
เอาไปเลาะเล่นกินเลาะเล่นกิน
ไปค่ะ
อ่าไผจะได้ที่หนึ่งที่สองบ่ว่ากัน
ขึ้น ดัน ดัน
นี่ครับนี่ครับ
ดันได้ปะเลาะเล่น
เสียมนี่นะครับ
ดันจังไดมันกระดันบ่ขึ้น
ดันไปเลาะเล่นกิน
ผ่านผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ผมมีปัญหาครับ
อาจารย์อีกนิด
เอาขอเสียงขอเสียง
ผม
อาจิตแจ่มใส
ได้ปะ ได้มาเลาะเล่นกินขอเสียง
เอามาไอ้สไตล์ที่สองขึ้นแล้วครับ
โอ้ย ดวกโยดิ
เที่ยวที่สาม
ไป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  ไป ไปนี่ครับจานบอลล้อเล่นเกม เสียมนะครับมาเนี่ย
ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น
ไป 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 เอาที่ละครับ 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 เอาที่ละครับ
ชนโดน
เอาที่ละครับ นี่ละครับ นี่ละครับ
มาแต่ใส่วะ
อย่างเป็นเอกฉัน
มันไหล
ท์
ตายไหล
นี่มาทานครับผมนี่ นี่จังหวะกินอีกแล้วครับนี่จังหวะนี่แหละครับ
ได้บ่ได้ได้บ่ได้
ได้หรือเปล่า
กิน ได้บ่ได้ครับได้บ่ได้ ทุกจังหวะให้ดี
เออ เป็นไงครับความรู้สึก
ภูมิใจครับผมได้ซ้ำนี่กะ
โอเคครับพี่น้องครับผมครับลูกพี่ของไฟครับบังพิธาม
มาตรฐาน
<laughs> นี่ครับ เอฟ ซี ผมเลยดิของแท้นะครับพี่น้องนี่เป็นตาได้ที่ป่ะครับชาเบิ้งมือนี่
โอ้ยถ้าว่าติดหนึ่ง หนึ่งในสามหนึ่งในสามเนี่ย ผมน้องกระเป๋าเลย ครับ
<laughs> นี่ครับจานม่อนครับมันมาลุ่นครับมือนี้ สอง
สร้างภาพให้เทศบาลเพื่อน
เออสองสองบังนะครับเพราะทำงานผิดพลาดไปนะครับ
เป็นผู้เอาของซื้อเจ้าของเอง
ครับ
ครับผมให้พี่น้องติดตามนะครับผมทางทีมงานกันยังเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่ให้น้องในเบื้องในคือเก่านะครับผม
มาทาน
มาทาน
ไปรอฟังผลประกาศคะแนนครับผม
ฟัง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 ว่าด้วยเข้าคือเสียงดังใช่ปะ
ตอนนี้นะครับคณะกรรมการเพิ่นกำลังลง
นี่ครับมือบรรยายเอ้าสุดยอดครับพี่แสงนะครับ สุดยอดแห่งการบรรยาย <laughs> อย่ามาคู่เอกนะ <laughs> โอเคครับผมรอลุ้นรอชมครับ
การร่วมคะแนน
ผลการรวมคะแนนนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ สาม ได้แก่
โรงเรียนโพไซพิทยาคารครับ
โรงเรียนโพไซพิทยาคารนะครับส่งตัวแทนมารับนะครับ
อันดับที่สามครับ
รองชนะเลิศอันดับที่สามนะครับ
นะครับผู้มอบผู้มอบผู้มอบรองชนะเลิศอันดับสองครับ
รองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่
นายอมรประธานครับเลาะเล่นกิน
นายประมวลประธานครับ
เลาะเล่นกินครับเลาะเล่นกิน
ที่สามครับ
เล่นกินนะครับรองชนะเลิศอันดับที่สอง ทีมงานเลาะเล่นกินนะครับ
แต่พี่น้องที่สามครับ
อาลี จะฝ่าไป
โรงเรียนบ้านโพไซครับ
โรงเรียนบ้านโพไซนะครับ โรงเรียนบ้านโพไซ
บ้านนี้ชนะเลิศครับ
ประกวดบั้งไฟดอกประจำปี
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไบสันเพ็งจัน บ่นี่ เพ่งจันทร์อ้าว
นายไพศาลเพ็งจันทร์นะครับ
รางวัลสองหมื่นห้าพันบาทครับ
โอ้ขึ้นได้หลายเดี๋ยว
อ่าขอบคุณพี่น้องหลาย
โอเคครับผมพี่น้อง
เรียบเจ้า
นี่ครับพี่น้องได้ที่สามนะครับผม
โอ้ย สร้างแน่ประกาศ
โอเคครับผมบ่เป็นหยังนะครับ ปีหน้าว่ากันไหมครับผม
เอาละครับ